สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกรทตี้ มีโชว์นะครับ น้ำผึ้งมะนาวนะครับ แก้วละยี่สิบบาท อร่อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับ แก้วละสี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ ยำหอยนางรม ทีเด็ดยำ มีแซลมอน ไข่แมงดา ปูม้ากุ้งสด ใส่ปลาหมึกก็มีนะครับ ลูกชิ้นปลาระเบิด ไซส์เล็ก สามสิบเก้า ไซส์กลาง สี่สิบเก้า ไซส์ใหญ่ ห้าสิบเก้า บาทนะครับ เฟรนช์ฟราย สิบห้า บาทนะครับ มีชีสบาร์บีคิวปาปริก้า ชีสบอล สิบบาท นักเก็ต สิบบาทนะครับ
นานมากแล้วที่ไม่ได้สนุกสนานขนาดนี้ ได้ยินว่าผู้หญิงคนนี้เคยเป็นพระสนมของพระ
เฟรนช์ฟรายชีสเขย่าซิ่ง
ไม่รู้ว่าทำผิดอะไร ถึงถูกส่งมาที่นี่เป็นหญิงบำเรอกองทัพคุณหญิงของฝ่าบาทในอดีต ความรู้สึกช่างดีจริงๆ ใช่
ปูนา
เธอผู้ดี
สดสดสะอาดอาหารแปรรูปปูนาจากปูนาเลี้ยงเองนะครับ ปูนาย่าง หกสิบ ของมันปู ดองละยี่สิบ หกกระดองร้อยโอ้ เป็นกระปุกก็มีนะครับ เป็นตัวสดก็มีนะครับ แช่ได้หนึ่งเดือนนะครับ โอ้ เป็ดย่างนะครับ
เลือกเลยจ้า นั่งอะไรจ้าแม่นั่งอะไร
มีหยกนะครับ
จ้า มีเป็ดล้วนไหมเป็ดล้วนแบบนี้เลยค่ะลูกค้ากล่องเท่าไหร่ร้อยแปดสิบของนี้หนึ่งกล่องจ้า
ดักแด้ทอดแก้วละยี่สิบนะครับดักแด้ทอด ถ้าไปถุงห้าสิบบาทนะครับ หมูย่างเนื้อย่างสิบบาทนะครับ เต๋าลุยสวน ลูกชิ้นฮอทดอกเอ็นเนื้อเนื้อ เอ็นหมู หมูล้วน ไม้ละสิบบาทนะครับ ยำแซ่บยำหอยนางรมนะครับ เคบับนะครับ บาร์บีคิว ไส้กรอกไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกฮอตเทลอีสานนะครับ ลูกชิ้นปลากาย ไข่ปลาหมึกก็มีนะครับ ไข่ปลาหมึกไข่แท้ไม่มีแป้ง หมูทอดนมสดนะครับ น้องอิง
น้องอิงหมูทอดนมสดจ้า
ขีดละหกสิบบาทนะครับ
ต้องมามึงอ่ะ
เอาเลยจ้า
แวะก่อนได้เลย
ไส้กรอก เจ้าแห่งนะครับ
ไส้กรอกหมูเส้นแหนมปลากาย
ผสมแหนมปลากายด้วยนะครับ ชุดละห้าสิบหกสิบบาทนะครับ
ได้สั่งได้ค่ะรับแบบไหนดีคะ
ทอดมันปลากาย ทอดมันปู ทอดมันกุ้ง ทอดมันปลากายนะครับ โอ้
สั่งได้สั่งได้นะครับแม่ลูกสั่งได้
แจงรอนไม้ละสิบนะครับ กะทิเทพแจงรอนมันปลาย่าง
เอาของเล่นร้อยเดียวคุณพี่
นายบูมลูกชิ้นปั้นสดครับ
เอาของเล่นจ้า
ราดเลยก็ได้ครับ
ปั้นใหม่ๆสดเลยนะครับ
แยกแยกครับแยก
เนี่ยปั้นใหม่ๆสดเลยนะครับ
มากระลองครับ
มากระรองบลูเบอร์ชีสบลูเบอร์รี่ชีส โยเกิร์ต ราสเบอร์รี่โอ้ มีหลายรสชาตินะครับ
แล้วก็พอไปถึงบ้านมัน พอไปถึงบ้านมันก็
ซันนี่โอนันยากินะครับ มีหลายไส้นะครับไส้กรอกไส้ปูอัด ไส้ซอส อะโวคาโดเนยถั่วปั่นนะครับ นมโอ๊ต ไมโล น้ำผึ้งนะครับ
อันนี้น้ำผึ้งครับผม ค้าสั่งด้านนี้เลยครับ น้ำผึ้งเหมือนกันใช่ไหมครับน้ำผึ้งสองแก้วครับ
หมูกรอบล้วนๆเลยนะครับ
เก้าครับ
ไซส์เล็กหนึ่งร้อยไซส์ M สองร้อย ไซส์ L สามร้อยสิบ เอ็กซ์ แอล เจ็ดร้อยนะครับ หมูกรอบ
ขอบคุณมากครับ
ปลาหมึกทาโกะทอด หมึกเกาหลีสิบบาทนะครับ ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับ ปังเวอร์ ขนมปังก้อนใหญ่ชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะครับสี่ชิ้นร้อย ปังเวอร์ส่วนใหม่ไส้ทะลัก นมสดลาวา สังขยาลาวา หมูหยองพริกเผานะครับ โอ้ ร้านนี้ขายดีนะครับ วางปั๊บหมดปั๊บเลยนะครับ ปังเวอร์
ไส้ทะลัก
ไส้ทะลัก ทำไม่ทันนะครับโรงงาน มาเท่าไหร่ก็หมดเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับเสร็จแล้วนะครับ ฝากกดติดตามเกรทตี้ มีโชว์ด้วยนะครับ ลาไปแล้วนะครับรามคำแหงแฟร์นะครับ